พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่รักทุกทุกท่านนะคะ จิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อย ในคลิปนี้พาพี่น้องของเฮามาเบิงแปลงของผักสะระแหน่ค่ะพี่น้องอีกหนึ่งอาชีพที่ปลูกแล้วได้ผลเก็บได้ตลอดทั้งปีนะพี่น้อง ตอนนี้ราคาสะระแหน่ จะอยู่ถุง ถุงหนึ่งเนี่ยประมาณร้อยห้าสิบบาทนะพี่น้องถือว่าเป็นราคาที่ดีที่สุดเลยนะคะ ถุงหนึ่งก็สามกิโลกรัมนะคะ ถุงหนึ่งสามกิโลร้อยห้าสิบบาท ตกไปโลละห้าสิบบาทเลยทีเดียวนะพี่น้อง นี่อีกอาชีพหนึ่งอยากให้พี่น้องของเฮาได้ทำกัน คือปลูกครั้งเดียว ได้เก็บผลผลิตทั้งปีเลย ตัดออกไปแล้วก็มันก็จะปงขึ้นมาใหม่แล้วก็ตัดอีก ปงขึ้นมาอีกหว่านปุ๋ยเลย ฉีดทั้งปุ๋ยเขียว ฉีดทั้งฮอร์โมนให้ให้งามค่ะพี่น้องแล้วก็หว่านปุ๋ย การหว่านปุ๋ย เราจะใส่เป็นปุ๋ยสูตร ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด เพื่อจะเน้นความงามของ ใบสะระแหน่นะพี่น้อง ตอนนี้เฮายังบ่ทันได้ถึงเวลาที่ที่ตัดนะพี่น้องเพราะว่าเฮาตัดไปแล้วนะคะ แล้วที่นี่ มันจะมักมีเพลี้ยนำอยู่เด้อพี่น้อง อยู่ในใบสะระแหน่ของเฮาเนี่ยเห็นบ่จ๊ะนี่เป็นขาวๆเนี่ย ได้ฉีดพ่นสารกำจัดแมลงไปนำนะอิมาเมกตินเบนโซเอต เป็นสารกำจัดเพลี้ยกำจัดหนอน บ่ว่าจะเป็นหนอนสะระแหน่ก็มักมีหนอนคือกันเด้อพี่น้อง นะคะ อันนี้คือปลูกแล้วก็ต้องดูแล เวลาเราตัดออกไปปุ๊บเราก็ต้อง หว่านปุ๋ย หว่านปุ๋ยแล้วก็ ฉีด ฮอร์โมน ฉีดปุ๋ยเกล็ดไปนำนะคะ อันนี้คือเทคนิคของการทำสวน ปลูกสะระแหน่อีกหนึ่งอาชีพ อยากให้พี่น้องของเราได้ทำกัน ได้เงินใช้ซุมื้อซุมื้อเด้พี่น้อง เวลาเราปลูกเนี่ยเราตัด ตัดออกแล้วก็มันก็จะปงใหม่นะคะ แล้วก็พวกที่เป็น หอมเปรย์แบบเนี้ย แต่ว่าขายหมดนี่ขายขึ้นรถเด้อพี่น้องจ๋าหอมเปรย์กับ ผักชีใบเลื่อยน่ะหอมเปรย์คนไทยเอิ้นผักชีใบเลื่อยเนาะแล้วก็สะระแหน่ก็คือผักสะแงะบ้านเฮานะคะ ตัดทุกเช้าทุกเช้าแล้วแต่แม่ค้าเพิ่นจะสั่งนะคะ เพราะว่าสะระแหน่เนี่ยบ่สามารถจะเอาไปขายเองได้บ่คือพวกผักกะจ่อนบ่คือข้าวโพดข้าวเหนียวเด้พี่น้อง ปกติแล้วจิ๋วแจ๋ว จะทำคลิปเกี่ยวกับการขายผักเอง แต่ว่าสะระแหน่นี่ต้องขึ้นรถ พ่อค้าคนกลาง แล้วแต่โอกาส แต่ว่าหน้าฝนนี่รู้สึกว่า ราคาจะดีแน่เนาะมีพี่น้องของเฮาสงสัยว่าปลูกฤดูไหนดีว่าซั่นว่า ปลูกช่วงหน้าฤดูฝนนะพี่น้อง ช่วงหน้าหนาวนี่งามงามดูแลง่าย แต่ว่าราคาถูก แต่ว่าช่วงหน้าฝนฤดูฝนนี่ช่วงที่ เดือนตุลาคมแบบเนี้ย ตุลากันยาเนี่ย ฝนจะตกชุกดูแลยากอยู่ แต่ว่าราคาก็มีเด้ ราคาดีค่ะพี่น้องคะเอาโอเคค่ะพี่น้องคะคลิปนี้สั้นๆเนาะ คลิปนี้จิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อย ขอโอกาสลาพี่น้องไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ